สวัสดีจ้า พี่นัทจ้า
มื้อนี้พาหมู่เจ้ามาเก็บหญ้ากินจ้า มันมีชื่อว่าหญ้าหวาน เป็นหญ้ากินได้ หญ้าอันนี้มันก็สิขึ้นปนกับหญ้าอื่นอื่น เราก็สิเลือกเอาจ้ะ หน้าตามันก็เป็นแบบนี้ กำลังอวบอวบเลยแหมจ้ะ ปีนี้หาง่ายเพราะว่าหญ้าอย่างอื่นมันบ่ทันขึ้นเทื่อ ปีนี้มันร้อนช้า หญ้าก็เลยใหญ่ช้า ปีกายนี่ข้อยก็เก็บเด้อ ข้อยลองกินเบิ่งแล้วข้อยบ่แพ้ นี่จ้ะ เบิ่งมันขึ้นอยู่กับดงกระเทียม กระเทียมบ่ทันใหญ่เทื่อ ถ้าใหญ่ข้อยก็สิเก็บไปดองอยู่จ้ะ เบิ่งง่ายอยู่เดะ หญ้าหวานนี่แหม ใบมันก็สิเป็นหยิกหยิกงองอแบบนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ตอนที่เราสิเอาไปกินเราก็เด็ดใบมันออกเบิ่งจ้ะ ก็สิได้กินปีละเทื่อเท่านั้นล่ะจ้า ถ้ามันแก่แล้วเราก็บ่กินแล้ว อื้อ กำลังอวบอวบนี่ มาเก็บผักเก็บหญ้าฟรีไปกินแล้ว เราก็ได้เบิ่งวิวงามงามเป็นอาหารตานำ เบิ่งจ้ามื้อนี้ฝนตกแดดออก อากาศมันก็สิเป็นครึมครึมแบบนี้ล่ะจ้ะ ก็งามไปอีกแบบหนึ่ง ก็ต้องค่อยค่อยหาไปจ้ะ เพราะว่ามันสีเดียวกับหญ้าอันอื่นเนาะ แต่มันก็เบิ่งบ่ยากดอกจ้ะ มันก็แตกต่างจากหญ้าทั่วไปอยู่ ใบมันก็สิเป็นหยิกหยิกงองอแบบนี้ล่ะจ้ะ ความใหญ่ความอวบของต้นมันสิขึ้นอยู่กับดินเด้อจ้ะ
นอกจาก นอกจากหญ้าหวานแล้ว มันก็ยังมีผักอื่นๆอีกหลายหลายอยู่จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยเก็บแต่หญ้าหวาน เขาเอิ้นว่าหญ้ากินได้จ้ะ มาเก็บหญ้าแล้วก็เบิ่งวิวงามงามนำ ขนาดหมายัง enjoy life เนาะจ้ะ นี่จ้า ดอกหญ้าหวานที่มันบานแล้ว มันก็สิเป็นสีเหลืองแบบนี้จ้ะ ถ้ามันบ่ทันบานเทื่อมันก็สิเป็นตุ๊ปูอยู่จั่งซี้เนาะจ้ะ งัวกินได้ เฮาก็ต้องกินได้
ทุ่งหญ้านี่ปลอดสารเคมีเด้อจ้า เขาบ่ใช้ยาฆ่าหญ้า
อย่างหลายสุดป่านี่ก็ขี้งัวเท่านั้นล่ะจ้ะ ถ้าเอาไปล้างแล้วมันก็ออกแล้วเนาะ
ข้อยมักเมืองฝรั่งก็แบบนี้ล่ะจ้า เขาเจ้ายังเฮ็ดเกษตรแบบเก่าอยู่แหมจ้า กินผักกินหญ้านำข้างรั้วกลางสวนก็กินได้อย่างสำบายใจ นั่งหาหญ้าปานหาทองคำเด้อ มันบ่แม่นหายากดอกจ้า มันตาบ่ค่อยแนมเห็น เพราะว่ามันคือกันไปหมดแหมจ้า ถ้ามีคนผ่านมาเห็นเขาเจ้าคือสิสงสัยเนาะว่าข้อยเฮ็ดหยัง
มื้อนี้ข้อยก็เก็บหญ้าได้กระบอกหนึ่ง เขาเอิ้นหยังกะคุ ถังเนาะ ได้ถังหนึ่งพอดีจ้ะ กินคนเดียวก็สิพออยู่ดอกว่า ใบนี่เฮาก็เอาไปเอาออกจ้ะ เก็บตอนนี้กำลังอ่อนๆ ได้กินหลาย ถ้าปล่อยไว้ให้มันบาน เขาก็บ่กินกันแล้วจ้ะ นี่นี่แหละจ้า วิถีชีวิตของเมียฝรั่งบ้านนอกคือข้อย ของคนอื่นก็บ่ได้ต่างกันจ้ะ ถ้ามักวิถีธรรมชาติคือกันเนาะจ้ะ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้า สวัสดีจ้า